ดิอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ วันนี้ จะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า จุดพักใจ เออเลิศเลยเลยนะ คือ คือเข้ามา test ก่อนรอบนึงใช่ไหมแล้วก็แบบว่า โดนแบนไปแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าพูดคำว่าลวนอูนใช่แค่พูดคำว่าลวนอูน ใช่ไหมใช่ โดนไปเลย จะล่าแบ้ ปะ ก็เลยแหละทำไมมี
เนี่ยไอ้ตรงดอกไม้อะจีจี
โอ้โห
จะได้ที่ไหน
โอ้โห
อยาก
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย หูหูกูยังอยู่ไหมเนี่ยหูกูยังอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยหูกูยังอยู่ปะเนี่ยไอ้สัตว์หูกูจะแตก มันหาท่าไปมั้ง
อยากจบเกมแบบนี้คงใจต้องต้องการแบบนี้
โอ้โห พี่เอ้ย ขี้หูเต้นระบำแล้วมั้ง
โอ้ยก็เหนื่อย ก็เหนื่อย
จีหอยเอาท่าไหนดีวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หดหูเลยว่ะเหี้ยหดหู หดหู โคตรหดหูเลย ทุกคนนะเราเราก็จะเปิดใน YouTube นะว่า จีหอย จีหอยพิมพ์จังไหนวะจีหอย จีหอย หดหูแล้วหดหูแล้ว หดหูละ หดหูแล้วตอนเนี้ย แบบ ลิขสิทธิ์จะเข้ากูมันอะ
ขอกินขนขอกินขนมจีบ ขอ ขอกินขนมจีบครับ
เฮ้ยอย่าเข้ามา
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์จังหวางในเวลา
เออ
ว่างๆมาแกล้มท่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเพิ่งเล่นลมเย็นๆได้พัดพาเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้อง
โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยให้เลย นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีครับสุดสวยจำเราได้ไหมครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ จำได้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
จำเราได้ไหมครับ
ครับ จำได้ครับ
ไม่ได้จำไม่ได้เอ้ยใครจะไปจำได้วะเจอตั้งเยอะตั้งแยะโอ๊ย
อะไรครับเนี่ย
โอ๊ยจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ใครก็ไม่รู้อีกเป็นปากมันปาก
อะไรครับเนี่ย ใจเย็นกันนะครับคนไทยคุยกันดีๆนะครับอย่าพูดไว้ใส่กันนะครับดีนะครับ
อีอีมันปากปากยังพูดได้ไหมอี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 มาคือแฟนกัน มาเออคนไม่มีแฟนเป็นคนสวยไหม
โอ้พี่เขาเป็นแฟนโอ้โหพี่มีแฟนแล้วพี่ทำอย่างนี้โอ้โหพี่ ผมจะกั้นใจครับ ผมจะกั้นใจตรงนี้นะครับพี่ พี่อย่าล้อผมครับพี่ครับ ผมเสีย
อีอีอี
ผมเสียใจ
ไม่ดีเลยไม่มี
ผมเสียเสียใจว่ะเสียใจว่ะ
โอ้ย
เสียใจว่ะเสียใจว่ะโดนล้อโอ้ยเสียใจ ร้องไห้อะร้องไห้อะ
โอ้ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ครับพี่ก็มาล้อผมว่าผมไม่มีแฟนครับโอ้ย ใคร
ใครลืม
กบบ้านใครดังมานะครับเขามาล้อผมอะครับพี่เขามาล้อผมว่าผมไม่มีแฟนอะครับพี่ ผมเสียใจมากเลยครับพี่
แต่งดีค่ะ
เออเอาดิ เอ้ย
เฮียอะไรวะเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
คือ มัน มันตัดอีกแล้ว
น้องเอาครึ่งบนไปเดี๋ยวพี่เอาข้างล่างเอง
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย สาววาย
เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
สาววายสาววายแบบแบบ
เฮ้ย
เป็นปลาวาย
ไม่ได้
น้องชายน้องชายพี่เปิดเทอมยังน้องชายพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอันนี้กับเขา ขึ้นยังไงนะแล้วขึ้นไม่ได้เนี่ยโอ้โห
ต้นน้ำน่ะ
โอ้โห
I wonder if you know
อะไร
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ของจริงเลยเนี่ยขึ้นไม่ได้ของจริงละ ชิหายละขึ้นยังไงอะ อ๋อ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 แล้วไม่ขึ้นอะ เอามันขึ้นยังไงอะ
Two hours later.
คือมันมันเหงาอะมันเหงาถึงขั้นนี้ไม่มีอะไรเล่นแล้วอะคือเหงาไง ตอนเนี้ยปิดเทอมเป็นอย่างเงี้ย ปิดเทอมเป็นอย่างนี้เลยตอนเนี้ย คือมันไม่มีอะไรทำแล้วอะ
นอนทำไม นอนทำไม กรุณาคายเสลดก่อนนอน
อุ๊ยห้าหก
ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว กูจะรั่วจริงๆนะเนี่ย
ไม่น่ารักหรอก
เสียงเสียงเหมือนใครรู้ปะเสียงเหมือนรอซี แกเสียงเหมือนรอซีเวอร์ แอบมาปะเนี่ย เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบอะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ให้กันด้วยนะคะ คือไมค์อาจจะช็อตนิดนึงเพราะว่าเปลี่ยนหูฟังใหม่แล้วก็ อาจจะแบบมีเสียงลมนิดนึงเพราะว่าร้อน นะคะแอร์เสีย แอร์เสียแอร์เสียที่แปลว่าหาย นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะถ้าพูดคำหยาบหรือผิดพลาดประการใดหรือแบบว่าตรงไหนที่เราทำไม่น่ารักก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับดูไว้เป็นบันเทิงเนาะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
จะจบดีบ่นอนนี่ บ๊ายบาย